กินดีดูดีสุขภาพดีรายได้ดีที่นี่เติมฮักฟาร์ม วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก็บไว้ในความทรงจำครับ ก่อนอื่นทางเติมฮักฟาร์มต้องก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของเติมฮักฟาร์ม สำหรับวันนี้ครับ ทางเติมฮักฟาร์มของเรานะครับ จะมา นำเสนอครับ เทคนิคนะครับวิธีการนะครับในการพรุนกิ่งองุ่นนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อสร้างกิ่งเคนใหม่นะครับ อันนี้คือที่ท่านเห็นนะก็คือกิ่ง ที่เรา เอาผลผลิตเข้าไปแล้วนะครับ ก็คือ เป็นองุ่นวิเลตนะครับเพิ่งเก็บผลผลิตไปนะครับ แล้วเราก็พักต้นเข้าไปประมาณ สิบห้าวันนะครับ เราพักต้นไว้เรียบร้อยแล้วตาเขาก็เริ่ม มีอาการที่อยาก อยากเกิดใหม่ครับ ก็เริ่มเริ่มพูน เริ่ม เริ่มท้อง เราก็จะมาดำเนินการนะครับ สร้างกิ่งเข้าใหม่ครับ เพราะกิ่งเดิมของเขาไม่ค่อยสวยนะครับ หลังจากเราเก็บผลผลิตไหมครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โส้มนะครับ เราจะทำให้เขา สวยงามใหม่นะครับ โดยการ สร้างกิ่งใหม่นะครับ ในแบบของ เติมฮักฟาร์ม เน้นอีกแล้วนะครับ ในแบบของเรานะครับ อาจจะไม่ถูกตามหลักวิชาการหรืออาจารย์บางท่านนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วย เป็นเทคนิคที่เราทำมานะครับ แล้วได้ผลสำหรับที่นี่นะครับ เนี่ยกิ่งเขาจะไม่ค่อยสวย เราก็จะมา สร้างกิ่งเคนเข้าใหม่นะครับ โดยการตัด เพื่อให้เขาแตกตาใหม่นะครับ ตัดเลยนะครับ ตรงนี้ แตกตาใหม่นะครับ ในการตัดของเรา จะตัดประมาณ อย่างน้อยต้องมีสองตาขึ้นไปนะครับ นี่ฮะ หนึ่งสองตา หรือ ถึงห้าตานะครับ สองถึงห้าตา เพราะอะไรครับ บางกิ่งนะครับ เขา เราดูแล้วเขาไม่น่าจะออก กิ่งเคนใหม่นะครับ เราก็ต้องไปดูว่าตาไหนเหมาะสมในการที่จะตัด เราเราก็ไปดูนะครับว่า ไปดูตาที่มันเต่งๆหน่อยนะ เราค่อยตัดนะครับ อาจจะเป็น ไม่ใช่ตาที่สองอาจจะเป็นตาที่สามที่สี่ที่ห้าประมาณนี้ แต่เราจะไว้ไม่เกินห้าตานะครับ ถ้าไว้เกินห้าตามันจะยาวเกินไปนะ มันจะห่างจากกิ่งเกินไปไม่เหมาะนะฮะ ต้องเอาไว้ประมาณลวดเส้นที่หนึ่งนะครับ อย่าให้เกินลวดเส้นที่หนึ่งในการตัดนะครับ สำหรับของเรานะครับสำหรับทางฟาร์มเรา อันนี้มาดูความ ขยันออกลูกของวีเลตนะครับนี่ นี่นะครับออกง่าย ออกจริง ไม่มีตัวแสดงแทนครับวีเลต เห็นไหมครับ ขนาดว่าเราไม่ได้สะสมอาหารนะครับเป็นเป็น กิ่งที่เขาออกหลังจากเราเก็บผลผลิตเขายัง ยังแทงช่อดอกออกมานะครับเห็นไหมครับ ความอยากมีลูกของเขา นะครับเป็นเป็นเป็นพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับ การปลูกแล้ว มีกำลังใจนะครับเพราะว่าปลูกแล้วเขาติดผลผลิตนะครับ และเหมาะกับอากาศร้อนนะครับภาคอีสาน แดดร้อนๆนะครับเขาอยู่ได้สบายเลยนะครับ และชอบอากาศร้อนด้วยไม่ชอบอากาศหนาวนะครับ วีเลียดนะครับ ต่อไปเราก็ มาเริ่มตัดเลยนะครับ อ่านี่ก็ ตัดเลยนะครับเห็นไหมครับ ตาเขาเต่งๆนะครับเห็นไหม ตัดเลย อันนี้ ต้องระวังหน่อยครับ อยู่เติมฮักฟาร์มเนี่ยอยู่ทุกที่ทุกเวลา เชิญไปอยู่ที่ใหม่แล้วก็ยังกลับมานะครับเชิญไปบ่อยแล้วนะครับ มดแดงครับมดแดง เราไล่ตัดไปเลยครับนี่ประมาณอันนี้เต่งนะครับตาที่สามแล้วก็ตัดเลยครับ ลงไปก่อนนะครับ นี่ นี่ ตัดไปเลยครับ ไล่ตัดไปจนหมดเลย นะครับ มดแดงเริ่มเล่นงานนะครับ <laughs> โอ้ย เริ่มเริ่มแล้ว นะครับ เราจะได้ตัดไปก่อนนะค่อยเก็บกิ่งเขานะครับ ตัดเลยครับ ทำงานไปก็ต้องระวังไปนะครับ เยอะจริงนะครับมดแดง เวลาเขากัดแล้วเจ็บจริงนะครับ เขาไม่ได้ว่าเขามาอาศัยเราอยู่นะครับ เขากัดอย่างเดียวนะครับเขาว่า เรามา แย่งที่เขานะครับ นี่ฮะ เราก็จะไล่ตัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ทำงานไปด้วยต้องระวังไปด้วยนะครับ เจ้าที่เราเยอะจริงๆนะครับ TermHugFarm ตัดไปนะครับ ไล่ตัดไปจนกว่าจะหมดนะครับ ครับเมื่อ เราดำเนินการพรุน กิ่งเขาเสร็จก็จะประมาณนี้นะฮะ ลักษณะกิ่งที่เหลือนะฮะ ที่เราพรุนเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย บางตาก็เริ่ม เริ่มจะโผล่มาแล้วอยากอยาก อยากมีลูกอีกแล้วนะครับวีเลตเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับวีเลตอันนั้นสกาลอตต้านะครับที่ เราเพิ่งเบรกยอดเขารอเพื่อนนะครับทรง ดูดูดีนะฮะ มองเข้าไปแล้วดูดีชื่นใจนะ อันนี้มาดูวีเลตต่อนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ทรงประมาณนี้เราวีเลตเราใช้ ลักษณะ ทรงต้นที่เราไว้เป็นทรงตัว H นะฮะ เพื่อเพราะว่าของวีเลตเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีผลไม่ค่อยโตนะครับผลเขาเล็กๆนะฮะเลยไว้พวงเขาได้เยอะหน่อยนะฮะก็เลย เลือกทรง ตัว H นะครับแต่ สำหรับสกาลอต้านะครับเลือกเลือกทรงตัว T นะครับเพราะว่า พวงเขาโตนะครับเม็ดเขาโต เราก็เลยเลือกทรง ตัว T นะครับ ครับ ทางTermHugFarmก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ชมคลิป ของTermHugFarmจนจบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่าทางTermHugFarmนะครับ จะนำเสนอ การ ทำผลผลิตทางการเกษตรภายในฟาร์มอะไรในครั้งต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาชมคลิปของTermHugFarmด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่นี่TermHugFarm